ฮะ ลงกับแม่ลงกับป๊า
อืมอันนี้จิ๋วไปกินข้าวมาแล้วนะคะ
อ้าวก็เมื่อกี้ก็ไม่เห็นอะไรว่อนวอนวุ่นเวอร์เลย
คำราม คำรามเนี่ยคำราม
นู่นแม่นู่น
อืมอืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะปีน
มันชอบเหยียบ
เหยียบเดี๋ยวจะตบให้
ชอบเหยียบเช้ามาก็เหยียบเลยตื่นเลยเนี่ย
เออยังไงเนี่ยแล้วเชือกจูงด้วยทั้งตุ๊กตาด้วย
อืม
เออยังไง
อ่า เออ
วัวน้อย
วัว
วัวน้อยอ้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พาเพื่อนยังไงจะลงกับป้าเลยไหม
ลงกับแม่ลงกับป๊า
ลงกับป้าเลยไหมไปอื้อไปฉี่นะ เข้าใจป้าเดี๋ยวมัดก้นให้ โอเคนะ ลงกับป้านะนะแม่มัดตูดให้นะแม่ตามลงไปแม่เก็บที่นอนก่อน นะนะเห็นแม่มัดก้นหนูก่อน ไหนเดี๋ยวจะทำอะไรพี่เพลินเขามาถึงก็จะสวบเขาเลยเหรอ สวบเขาเลยเหรอ ฮะ ไหน จะสวบเขาเลยเหรอ เนี่ย หมาไทยชัดๆหมาไทยชัดๆใช่ป่ะหมาไทยชัดๆดูดิหน้าแหลม หน้าแหลมเลยยิ่งโตยิ่งแหลม เออเอาคันอีกมันจะคันไอ้เนี่ยค่ะ คันปลอกคอที่ใส่ให้แหละเออ พอดูแล้วแหวกดูแล้วก็ไม่มีตุ่มไม่มีแผล เออรอก่อนแม่เก็บที่นอนก่อนอีจุ๋ยอีจิ๋วอีจิ๋วนี่ป้าเช็ดเท้าขึ้นมาให้แล้วใช่ไหม อ่ะ เราเก็บที่นอนแป๊บหนึ่งนะคะคนสวย อืมคนสวยตาโต อ๋อ ไม่เคยได้ยินนะดิจิ๋ว ไปนั่งรอที่เบาะหนูเลยพาเพลินไปเบาะนอนเบาะนอนหนูอยู่ไหนคะ ไปเลยนั่งรอนู่นเลยนั่งรอตรงนู้นไปหันษาไปเลยไม่ต้องกลัวว่าน้องจะได้ก่อนไปนั่งรอกับพี่เพลิน หันษานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้อ่ะพาเพลินไปนั่งรอที่เบาะหนูตรงนี้นะ คอยดีๆนะ สวัสดีค่ะ ดีๆสวยๆอีกทีหนึ่ง หันษามันไม่ใช่อ่ะหันษาไม่นั่งตรงนี้ก็ไม่ต้องมาหวัดดีค่ะเพลินคอยนะไม่ต้องลุกมานะคอยนะ ปล่อยมันมันจะเกเรก็ปล่อยมันค่ะเพลินคอยอยู่ตรงนั้น คอยนะ คอยเลยนะ คอยทำไมวิดีโอมันเลนกว้างขนาดนี้ อ่ะสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเออ ตอนนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้น อืม อืม ให้เหรอสวัสดี ดีๆสวยๆไม่ ดีๆ น่ะ สวัสดีดีๆ พาเพลินนั่ง นั่งลง อ้าว อ้าว
ข้ามให้น้อง
นะเห็นไหมคาบมาให้น้องนะ อันเนี้ยทุกคน เนี่ย แล้วมาฉีกโชว์ นี่ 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 ทำให้ดูด้วย สาวสอนสั่งสอนกันดีมาก
หน้า
สั่งสอนกันดีมาก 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 เห็นไหม นี่ ได้ละ นี่ นี่ เห็นไหม ไปคาบใบใหญ่มา มาแบ่งให้น้องเล่น
อีจะแตก
เออ ไม่ อันนี้มันไม่ทำให้ท้องเสีย มันคือยาแก้ท้องเสีย เป็นสมุนไพร มันคือใบจำปีนะคะ แต่ไม่ใช่อยู่มานั่งเคี้ยวเล่นเด้อ บอแม่นเด้อ คือสรรพคุณน่ะ คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ต้องไปกัด เอาไปกรอง เอาไปทำอะไรก่อนนะ ผ่านวิธีนั่นก่อนนะ
กรองในท้องอะไร
ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
มันกัดเล่น
อันนี้มันกัดเล่นค่ะ กลิ่นมันหอม เนี่ย เอามาให้น้อง เออ แล้วก็สั่งสอนกัน เนี่ย เนี่ย ทำดูพี่นะ นี่ นี่ นี่
แตกเลย
นี่ นี่
มันมีกัดเล่นกินเลย
อาจจะพาเพลินกิน
อร่อย
นี่ เห็นไหม อ่า อีจิ๋วยังเล่นอยู่ค่ะ ยังไม่กินค่ะ ที่บอกว่ายังไม่กินเพราะอะไรป้าเช็คจะอึค่ะ ห่วงกันอีกนะ เออ เออ ไม่มีอะไรกินเลี้ยงง่ายเว้ย ใบไม้ใบหญ้าก็กินได้ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย เออ
กินทำไม
ไม่ต้องซื้อแล้วแอปเปิลแอปเปิลสาลี่อ่ะ
เปิ้ล
เออ ไหนป้ากินแอปเปิลเหรอคะ
เอากินนี่ไปไหมไป
หันษาป้ากินแอปเปิลแล้ว หันษา นู่นอาพาเพลินสวัสดีค่ะก่อนแล้วแล้วหันษาป้ากินแอปเปิลแล้ว ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นนะปล่อย
หันไหนหันไหนนี่มา ให้น้อง ห่วงห่วง
ยังห่วงใบไม้อยู่
พอ พาเพลิน ไม่ ไม่ลง อือ
หันษา ไม่สนน่ะเอามาแล้วคาบมาแล้ว
เอาไปนี่เอาไปนี่
เอาเป้าเนี่ยแอปเปิลน่ะ
เอาไปเนี่ย
เออ เออ ยังไง
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไร
หนูมาหนูมานี่มา มาขึ้นมาหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา หนูขึ้นมา ขึ้นมานี่มา หันสามมานี่มา มาใกล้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 เออ อืม
เอาพาเพลินน่ะ
เพิ่งกินแล้วไง
โอ้พาเพลินกินแล
เอ้อกินแล้ว
ว
หืมกลิ่นขายจะกินไปดี เออเออดีว่ะได้กลิ่นดับกลิ่นปาก เออกลิ่นเย็นๆไงเดี๋ยวดิ อื
เนี่ยได้ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ ไหนจับไว้จับนิ่งๆดิจับนิ่งๆดิ
เดี๋ยว
น้องละเมอลูก น้องละเมอก็เหมือนหนูละเมอแหละ ไม่ต้องตกใจ เออ น้องแค่ละเมออิงอิง เห็นไหมน้องหลับอยู่เนี่ย เนี่ย กินอิ่มนอนอุ่นนอนหลับนอนเย็นเนี่ย แล้วก็ละเมอ ละเมอจนพี่สาวสะดุ้งตื่นขึ้นมา คิดว่าอะไร เออ นอนไปลูก น้องละเมอ น้องละเมอ หลับ หลับละเมอตาเหลือกเลยเนี่ย เห็นปะ เนี่ยหลับ พระเพลินก็สะดุ้งตื่น ทำเป็นไม่ ทำเป็นเหมือนตัวเองไม่เคยละเมอ เออ น้องก็ละเมอเป็นเรื่องปกติลูก นี่น้องไปนอนตรงนู้นแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ น้องแค่ละเมอเองอ่ะ ฮะ นี่ไปนอนตรงนู้นละ ดูทำหน้าตา หน้างอ หน้างอ หน้างอเป็นห่อหมก <laughs> ดูสภาพขนโดนน้องกัด โดนน้องเล่น อ่ะ งั้นหนูก็นอนไป เออ นอนเดี๋ยวได้เวลากินข้าวแม่ก็จะเรียกลงไปนะ ทุกคนดู นี่ อีกสิบนาทีห้าโมงเย็น ลูกๆมานั่งกดดัน เนี่ย มันใช่หรอ แม่ยังไม่เสร็จงานเลยอ่ะ อีจิ๋วไปไหนละ นี่ นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> อีกสิบนาทีอ่ะลูก รู้จักป่ะพาเพลิน อีกสิบนาทีอ่ะ ทำไมอ่ะ หิวข้าวเหรอ รออีกสิบนาทีนะ เข้าใจป่ะ ขอแป๊บเดียว นะ จิ๋วอ่ะ นะ รอก่อน <laughs> ดูดิ รอก่อนได้ไหม นะ ขอสิบนาที นะ อีจิ๋วทำอะไร อ่ะ นั่งลงแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สิบนาที สิบนาทีจริงๆ ไม่หลอก ไม่หลอก เข้า นะ เข้าใจ สิบนาที สิบนาทีลูก แป๊บหนึ่ง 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 หันษานอนรอก่อน อุ้ย ป๋าตาม ป๋าเรียกแล้ว ได้ยินเปล่า อ่ะ พูด พูดใหม่ พูดใหม่ดิป๋า อ้าว อ้าวแล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เขาต้องพาลูกไปกินข้าวแล้วค่ะ ป๋าตามแล้ว อ่ะ ตายตายตาย อ่ะ ไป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  เดี๋ยวใส่รองเท้า ใส่มัดตูดก่อนพาเพลิน แม่เจ็บ ไปคอย เห็นไหม ฝาร้องหึมๆแล้วน่ะ สงสัยจะออกไปไม่ได้แล้วล่ะ ฝนตก เมื่อกี้แม่ น้ำท่วมห้องตากผ้าหมดเลย ไป ไปเลย ไป ไปเลยนะ โอเคนะ แค่นี้นะ เอาเฮ้ยทำอะไร ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย <laughs> เหมือนแบบแอบขุดรีบขุดกลัวน้องจะกวน ขุดไปเลยน้องไม่กวนหรอกเออ ดีมาก เดี๋ยวได้เป็นเวลาอิสระเออเอาไปเลย เออจิ๋วมันไม่กวนหรอกจิ๋วมันนี่นี่นี่จิ๋วอ้าว <laughs> ฉันพูดไม่ขาดคำ จะกวนพี่เขาทำไม ปล่อยให้พี่เขากิ้งให้เขาชักไป เออ เอาไปละเข้าไปละเข้าไปแทรกเข้าไปแซงละ เนี่ย นั่งบนหัวเขา ปล่อยให้เขาขุดไปหันสายอย่ากวนเขา เออเนี่ยเขาพังห้องแม่แม่ยังไม่บ่นเขาเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นปะให้เขาทำไปให้เขาขุดเขาไปหันสายยืนดูเฉยๆอ้าวขุดไปสิ เออยืนดูเฉยๆให้พี่เพร์ลเขาขุดไป อุ้ยตายแล้วแม่ลืมแกะจุกให้แป๊บหนึ่ง เช็ดตัวลืมแกะจุก หันไปอีกทีจิ๋วตายยัง พาเพลินน้องเป็นยังไงบ้าง พาเพลิน แน่แน่ เดี๋ยวนะ จิ๋วตายแล้ว เออ ดูมัน เล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ เนี่ยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวแผ่นรองฉี่ก็กระจุย <laughs> หงายท้อง โอ้สาว อ่ะเล่นไป มีปัญหาอะไรไหมเออมีปัญหาอะไรไหม เออเออมีปัญหาอะไรป่ะ เออเฮ้อ เฮ้ออันนี้หนีฝนขึ้นมาแล้วนะคะ หนีฝนขึ้นมาจะกินข้าวแล้วข้างล่างฝนตกหนักมากเอาไป